面白くなってきたな。
一丁教えてやろうぜ、サスケ。
ああ。
บอกเลยว่า <laughs> เจ็บปวดมากๆ <laughs> เจ็บปวดรุนแรง โอ้ยชิด ขอพูดคำหนึ่งเลยนะผมเชี่ยมากๆโคตรเหี้ยเลย โอ้ยคือบัญชีนี้มันเป็นบัญชีนารูโตะไงซึ่งอีกบัญชีหนึ่งบัญชีรองผมเป็นบัญชีซาสึเกะซึ่งในบัญชีรองผมสุ่มได้เกะแต่ไม่ได้โตะส่วนบัญชีโตะผมก็สุ่มได้โตะแต่ไม่ได้เกะเว้ยเนี่ย ulti มันตันเวล8แล้วนะผมได้นารูโตะมา4ใบนะผมแต่เกะไม่ออกเลยอุปกรณ์ผมก็แลกมานั่นแหละแต่ว่ายังไม่ได้อัพ HP ก็เลยยังไม่ขอใส่ ทีนี้ Summon Medal สุดท้ายนะผมคือแบบ ต้องซื้ออ่ะ สุดท้ายก็ต้องซื้ออ่ะการ์ดเต็ม แล้วก็ได้ skill โตะตบมาก็ดีอยู่ผมโอเคขายไปพวก การ์ดไม่มีประโยชน์ ถอยไปถอยไป โอเคครับผมนะ Summon Medal ไหนวะตอนแรกที่จริงผมกะว่าจะซื้อกุญแจ3ดอกนะเพราะว่าถ้าเกิดสุ่มรอบนี้แบบคือคิดไว้เลยถ้าเกิดกูสุ่มได้เกนะผมจะเอากุญแจไปอัพโตะเลยแล้วกันจะไม่ซื้อ ulti มาใส่ต่อเพราะว่าโตะผมก็เวล8แล้วครับพอใจละนะแต่คือ ซาสึเกะ มาหาฉัน เอื้อนินจากราดเคลียร์ ไอ้ชัด นั่นแหละครับผมนะก็ ล็อกก่อน หรือเอางี้ดิ เฮ้ยเฮ้ย เสียวเสียวเสียววุ้ยเสียววุ้ย เสียววุ้ยเสียววุ้ยเสียววุ้ย <laughs> นะมาอัพกันหน่อยแล้วกันนะผมนะโอเคอัพ ตามปกติไปก่อน มาอีโวนินจาการ์ดกันสวยๆเลยอะ ชึบ10 ล้าน โอเคขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะครับผม <coughs> โอเคทีนี้ก่อนอื่นจะไปข้ออื่นกันต่อเนี่ยคือมีคนที่สงสัยและถามคำถามเข้ามานะผมเกี่ยวกับเรื่องตัวของ ulti 7 ดาวนะผมคือต้องบอกก่อนว่า ไม่ดิโอเคผมเกริ่นให้เลยแล้วกันคือมีคนถามว่าตัว ulti เนี่ยเราต้องอัพมันเป็น7ดาวก่อนไหมถึงค่อยเอาไปอัพเลเวลของมันหรือว่ายังไงก็คือผมจะอธิบายให้ก็กันว่าสำหรับตัวการ์ด7ดาวเนี่ยมันใช้การ์ดกบเซียนอัพไม่ได้เพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าถ้าเกิดใช้กบเซียนอัพเนี่ย ulti มันจะเกลื่อนแบบนี้นะผมอย่างเช่นเนี่ย จิระยะเนี่ยผมมีต้องหลายใบเนี่ยผมอัพจนมันเป็นเวล8ได้เลยด้วยซ้ำนะผมนะก็แต่ถ้าเกิดผมใช้กบเซียนผมก็กลายเป็นว่าไอตัวการ์ดที่เหลือเนี่ยมันจะไร้ค่าไปเลยมันจะไม่จำเป็นไปเลยนะผมมันจะไม่แรอะไรประมาณนั้นละกันก็เลยกลายเป็นว่านารูโตะกับตัวของซาสึเกะซากุระแล้วก็โตเกะอันใหม่เนี่ยมันเป็นระดับแบบที่7ดาวซึ่ง7ดาวก็แน่นอนอยู่แล้วแหละมันมีความพิเศษในตัวของมันนะครับผมนะก็เลยใช้เฉพาะตัว ulti แบบเดียวกันอัพซึ่งเราอัพแค่เฉพาะตัว ulti อ่ะใบหลักนะผมนะย้ำว่าใบหลักที่เราใช้เป็นตัวของตัวละครเนี่ยอัพให้มันเป็น7ดาวแล้วก็อัพให้มันเป็นเลเวล100ตันนะผมนะหลังจากนั้นเนี่ยพอเราสุ่มได้การ์ด ulti มาใช่ไหมเราสุ่มได้มามันจะให้มาเป็น6ดาวเราไม่ต้องอัพเป็น7ดาวเราจะได้ไม่ต้องเปลืองของนะผมนะเพราะว่าต่อให้เรามันจะใช้เป็นการ์ด6ดาวมาอัพเลเวลหรือใช้การ์ดเป็น7ดาวอัพเลเวลก็ได้ในส่วนของเลเวลเท่ากันนะผมนะมันไม่เหมือนกับพวกการ์ดทองหรือการ์ดเงินนะผมยกตัวอย่างเลยนะ skill นารูโตะที่ผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับผมนะ skill มือตบมันเป็นสีอะไรวะสี สีไหนเอ่ยสีไหนเอ่ย อยู่ไหนอ่ะสีฟ้านะผมอัพ สมมตินี่คือเวลาปกติอัพใช่ไหมเราจะอัพกันอย่างนี้ จักระหมด จักระหมด จักระข้าหมดจริงๆ เฮ้ยหมดจริงดิ ใช้เกลี้ยงเลยเนี่ย ตัวของการ์ดหลักเนี่ยผมต้องอัพให้มันเป็นแบบเวลตันใช่ไหมผมจะอัพตัวการ์ดหลักนะผมแต่พอเป็นการ์ดรองนะพอเป็นการ์ดรองเนี่ยเราก็เอาตัวของตัว skill เนี่ยมาใส่ เอา skill อะไรออกดี ม่วงออกเปลี่ยนเป็นอันนี้ ทีนี้จัดการ์ดให้สวยๆผมก็จะประมาณว่าเดี๋ยวนะแดงเหลืองแดงเหลือง โอเค จัดอันนี้จัดให้สวยๆเฉยๆนะการ์ด ulti skill ฟ้า skill เดี๋ยวนะผมเอาอะไรใส่ไว้ก่อนวะ อ๋อร่างแยกก่อน ขอเวลานิดนึงเนาะ ulti skill ฟ้า skill ร่างแยก skill ใหม่แล้วก็ ulti บาแลก การ์ดอันนี้แล้วก็ แดง เหลืองแดงเหลืองโอเค ถูกเนาะ โอเคนะประมาณนี้คือตัว skill ตบเนี่ยอันของผมมันเป็น แบบอัพเต็มใช่ปะถ้าเกิดเราใช้การ์ดแค่7 6ดาวทั่วไปเรามาอัพเนี่ยมันก็ต้อง มันก็จะได้แค่ เวล3เป็นปกติใช่ไหมซึ่งอันนี้ก็คือถ้าเกิดเราใช้การ์ด6ดาวมาอัพ6ดาวกันแบบปกติถ้าเกิดสมมติเป็น ulti ใช่ไหมปกติที่เกิดใช้การ์ด ulti สีทองอัพกับ ulti ด้วยกันเนี่ยมันก็จะได้แค่เลเวล1นะผมแต่ถ้าเกิดว่าเราอัพ ulti ให้มันเป็นแบบว่า6ดาวแบบอันนี้ก่อนเนี่ยมันก็จะได้เลเวลเพิ่มใช่ไหมครับผมอะไรประมาณนั้นนะผมก็คงจะเข้าใจกันเนาะว่า เราต้องอัพก่อนถ้าเกิดมันเป็นแบบการ์ดปกติอย่างเช่นการ์ด6ดาวแบบปกติอันนี้หรือว่าจะเป็นการ์ด ulti แบบธรรมดาแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการ์ด7ดาวเนี่ยมันก็คือเราไม่จำเป็นต้องไปอัพอะไรมันเราอัพแค่เฉพาะใบหลักใบเดียวที่มันอยู่ในตัวละครอยู่แล้วที่เหลือถ้าเกิดเราสุ่มได้กี่ใบก็ตามแล้วก็มาอัพได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปอัพอะไรมันเพิ่มนะครับผมก็คือเอาอัพเป็นเลเวลได้เลยก็ถือว่าดีเพราะว่าอย่างหนึ่งถ้าเกิดการที่เราจะอัพตัว7ดาวเนี่ยเราก็ต้องใช้ในส่วนของตัวหินลุงนะผมซึ่งหินลุงมันก็ต้องใช้เพชรซื้อใช่ไหมหรือไม่ก็ต้องไปเล่นกิจกรรมซึ่งมันก็หายากอยู่แล้วนะผมก็เลย แบบนี้ก็ดีที่สุดแล้วผมก็คือเราไม่จำเป็นต้องไปอัพมันย้ำนะผมนะอาจจะฟังดูงงนิดนึงหรืออธิบายไม่เข้าใจอะไรก็ต้องขออภัยด้วยแต่ก็คือตัวของตัวการ์ดเนี่ย ถ้ามันเป็นการ์ด ulti แบบใหม่นะผมนะก็เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปอัพอะไรมันเพิ่มนะผมนะเราก็สามารถที่จะยัดมันไปได้เลยนะผมโดยที่ไม่ต้องไปอัพเวลมันไม่ต้องไปอัพอะไรเพิ่มแล้วก็ยัด ulti ไปได้เลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวนะผมเอาอะไรออกดีชิกามารุกับไกเหรอใครออกเยอะกว่า ไกหายไป 2,900 ชิกามารุหายไป 2,940 โอเคงั้นชิกามารุดีกว่าเอาชิกาออกแล้วก็ ulti ยัด โอเคนะผม ulti ใหม่ดูซิ โป้งผมขึ้น 160,000 เลยว่ะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวก็รอดูกันในคลิปวิเคราะห์อุจิวะซาสึเกะแล้วกันนะผมสำหรับคลิปวิเคราะห์ตัวละครซึ่งผมบอกเลยว่าซาสึเกะร่างนี้คือผม skill ครบเซตซึ่งหมายความว่าผมสามารถใช้โซโล่ดันบ้านได้แบบชิลๆเลยครับตอนนี้นะผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับคลิปวิเคราะห์เจาะลึกตัวละครซาสึเกะอุจิฮะวันเดอร์ลิงนินจาผมสำหรับคลิปนี้การสุ่มตัวละครก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะผมนะเจอกันใหม่ในครั้งหน้าไซโยหรือบายค่อยๆตายของเจอไหมนะครับบ๊ายบาย